ตลอดเวลาการทำงานร่วมกันที่ผ่านมา ผมได้เห็นการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว และแข็งแกร่งของ BLUEBELL สวัสดีครับ ผมต่อ อินทวิวัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่พัฒนาธุรกิจ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Principal ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดีกับท่านผู้บริหาร ทีมงาน และลูกค้าผู้มีเกียรติของ BLUEBELL ทุกท่าน เนื่องในวาระโอกาสที่บริษัทได้ดำเนินงานกิจการมาครบ 3 ปีในวันนี้นะครับ ตลอดเวลาการทำงานร่วมกันที่ผ่านมา ผมได้เห็นการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว และแข็งแกร่งของ BLUEBELL ซึ่งเป็นผลมาจาก การทุ่มเทของทีมงาน คุณภาพของสินค้าและบริการที่ทาง BLUEBELL มีให้กับลูกค้าทุกท่าน และในวาระพิเศษนี้นะครับ ผมก็ขออวยพรให้ BLUEBELL ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ยิ่งยิ่งขึ้นไป และมีการเติบโตที่แข็งแกร่ง มั่นคง และสำหรับท่านลูกค้าของ BLUEBELL ทุกท่าน ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการลงทุนตามเป้าหมายที่แต่ละท่านวางไว้ Happy Anniversary ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ